สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำการผสมไก่นะครับ ในแบบฉบับของผมเองนะครับ โชคบำรุงฟาร์ม นะครับ หลายท่านถามผมว่า คำว่า 2 9 11 มันคืออะไรนะครับ ก็มีคนถามมาเยอะนะครับ อันนี้เป็นชื่อแม่ไก่นะครับ แม่ไก่ก็คือสายฟ้าก็คือลูกสาวเจ้าสายฟ้าส่วนแจ้ล้านนะครับ ก็คือพ่อไก่ ผมผสมเดือนกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคม64นะครับ ผมเริ่มผสม วันแรกก็คือวันที่2กรกฎาคม2กรกฎานะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 7วันนะครับ7วันระยะห่าง ผมมาผสมอีกครั้งก็คือวันที่9นะครับ คือผมเคยเว้นระยะห่างนานสุดก็คือ10วัน อันนี้หลายๆท่านอาจจะ เคยทำแล้วก็ไม่เคยทำนะครับ ก็คือ ถ้าทำแรกๆ คือเราไม่รู้ว่าเชื้อนะครับ มันจะอยู่ได้กี่วัน ถ้าเพื่อนๆลองทำบ่อยๆจะรู้เองว่านะครับว่า เชื้อมันสามารถอยู่ในไข่ได้นานนะครับ มากสุดที่ผมทำมาก็คือ10วัน อันนี้7วันนะครับ2วันที่2ถึงวันที่9ครับระยะห่างนะครับ พอวันที่9นะครับ ผสมแล้วก็ เว้น2วันนะครับวันที่10นะครับ เว้น1วันนะครับ แล้วก็มาผสมวันที่11นะครับ เป็นครั้งสุดท้าย เห็นว่าผมผสมแค่3ครั้งเองนะครับ แม่นี้ผมผสมแค่3ครั้งเอง มาดูลูกนะครับ ส่วนแม่อื่นผมก็ผสมถี่บ้างแล้วก็ห่างบ้างนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอีกแม่หนึ่ง อย่างเช่นแม่นี้นะครับ แม่ง่อนดำ เห็นว่าผสมวันที่10เว้น3วันก็ผสมอีกครั้ง นี่2วัน อันนี้เว้น จาก14มา20เลยนะครับ6วันนะครับ เห็นไหมครับ ระยะห่าง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะทำนะครับ ปกติผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูลูกไก่นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ ถามผมมาเยอะนี่ครับอันนี้ลงรังเองเลย นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะ เพิ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลูกไก่นะครับ อยู่กับแม่นี่ ที่ลงรังมาเองน่าจะ หลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นข้างบน นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงใหม่นะครับ นี่ครับ นี่คือลูกไก่นะครับ คือ ไก่ไข่ได้ประมาณ 7 วันถึง 14 วันนะครับ ผมจะ ส่องเชื้อนะครับ ครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือไข่ที่มีเชื้อทุกใบเห็นไหมครับ ออกหมดเลยนะครับ จะฟักออกมาเป็นตัวหมดเลย นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันนี่ครับประมาณนี้ ลูกไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับนี่ครับ ลูกไก่สมบูรณ์แข็งแรง นะครับ บางท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ มันจะมีเชื้อหรือเปล่าเพราะว่าผสมห่างขนาดนี้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวผม ที่ผมถามก็คือมีเชื้อนะครับ เพราะว่าทุกแม่นี่ผมจะส่องเชื้อนะครับ ใบไหนที่ ไข่ไม่มีเชื้อหรือว่าเชื้อตาย นะครับ เราก็เก็บออกเพื่อไม่ให้แม่ไก่มันฟักไข่ที่มันเสียอยู่แล้วนะครับ มันจะได้จัดการง่ายนะครับ ลูกไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีผสมก็คือใช้วิธีจับกดผสมเอานะครับ หลายท่านอาจจะผสมโดยการรีดน้ำเชื้อ หรืออาจจะผสมปล่อยล็อกนะครับ ให้พ่อไก่อยู่กับ แม่ไก่ อันนี้ก็แล้วแต่ การจัดการของแต่ละคนนะครับ อันนี้ผมมาแนะนำนะครับนะครับ ออกทุกใบเลยครับ นะครับ เปลือกไข่คือผมเก็บออกนะครับ ประมาณนี้ครับผม นะครับ ตัวนี้เพิ่งฟักนะครับ ใบสุดท้าย นะครับ เพราะฉะนั้นการผสมนะครับ การเว้นระยะไม่ว่าจะ เว้นระยะ ถี่หรือว่าห่าง มันก็ไม่ตายตัว อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงสมบูรณ์ของแม่ไก่ด้วยนะครับ แล้วก็ ความสมบูรณ์ของพ่อพันธุ์ น้ำเชื้อสมบูรณ์นะครับ แข็งแรง มันก็อัตราการ ฟักนะครับ มันก็เยอะนะครับ แต่ถ้าพ่อไก่เราอายุเยอะนะครับ ตัวอสุจิในน้ำเชื้อมันก็มีน้อยตามอายุไขของมันนะครับ อยู่ที่เราบำรุงด้วยนะครับ ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมคลิปนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เรื่องการผสมนะครับ การเว้นระยะห่างในการผสมนะครับว่า ควรห่างประมาณไหนดีนะครับ ถี่แค่ไหนห่างแค่ไหนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ